อ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องบ่าวลาว บ้านบก สำหรับมื้อนี้แม่นบรรยากาศยามแลง ซึ่งเราจะมาที่ต้นบักนาวเนาะเราจะมาตอนกิ่งบักนาวอีกครั้งเนาะ เนื่องจากว่าเราตอนตอนนั้นน่ะเราตัดออกไปเบิดแล้วเนาะจะมาทำการตอนอีก เพราะมันยังหลายง่ายอยู่นะทุกคนเนาะ ซึ่งวันนี้จะมาเริ่มตัด ผักนางเลิศออกซะก่อนเนาะ เพื่อไว้ทำการกรีด อืม ผักนางเลิศนี่หลายเนาะ หลายทั้งผักหลายทั้งยุงเลย เนาะเขาจะเอางานนี่แหละเนาะทุกคน นี่งานนี่ แล้วก็งานที่สองก็งานนี้งานนี้เอางานนี้ถูกตอนไปแล้วตัดไปแล้วเนาะ หางานใหม่ อันเนาะจะมาเริ่มเอางานนี้ก่อนก่อนอื่นเขาก็ตัดน้ำมันออกก่อนเนาะเนาะ อืม งานแล้วมันดีออกมาเขาก็เอาออกก่อนเนาะคันบ่อยากตัด การตัดแต่งก่อน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะพี่น้องบ่มีหยังเฮ็ด โรงเรียนก็บ่ได้ไป ก็เลยมาหาเฮ็ดเกษตรนี่แหละเนาะพี่น้อง อันเนาะเราจะมาเริ่มตอนกันเลย ก็จะเอามีดคัตเตอร์มากรีดนะพี่น้อง กรีดหลุมตามันนี่เนาะพี่น้อง แล้วก็ยับลงมาอีกจักเส้นครึ่งสองเส้นเนาะพี่น้อง บ่ฟิกไปได้ก็ได้ นี่ครับ เอาเปลือกมันออกเนาะพี่น้อง อืม นี่ออกมาแล้ว แล้วก็ใช้ชั้นมีคัตเตอร์แล้วขูดออก ขูดเนื้อเหยื่อมันออกเนาะพี่น้องเพื่อดูว่าเห็นใน YouTube เพิ่นเว้าคือกันว่าอันตัดเส้นทางลำเลียงอาหารมันออกเนาะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นแล้วก็ได้ผลแล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่งก็ลองมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะอืมเอาออกเนาะบัดหลังจากนั้นก็เฮาก็กรีดเนาะพี่น้องกรีดระหว่างตามันนี่นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นช่วยให้หากมันออกนี่เลยเนาะพี่น้องหากมันจะออกระหว่างตามันนี่แหละงาเฮาเอานี่ก็บ่บ่อ่อนแล้วก็บ่แก่ปานใดเนาะพี่น้องถ้าแก่หลายหากมันจะบ่เดินเนาะหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำยาเร่งหากเนาะพี่น้องนี่น้ำยาเร่งหากของเรากับตัวนี้เนาะพี่น้องใส่น้ำยาเร่งหากก็ใส่ก็สั่นสั่นสั่นซะก่อนเนาะเนาะพี่น้องสั่นสั่นสั่นจากนั้นก็ใส่แนวเหนี่ขี้หูนี่เนาะจุ่มทาเนาะพี่น้องจุ่มทาอ่าถืออันสำเร็จเนาะทำนี้หัดไว้เนาะอย่ามันเหียนี่กระตุ้มเขาเนาะบัดนี้แทงไปเลยอืมบิออกแล้วบัดนี้อืมขั้นตอนนี้เขาจะบ่ใส่เชือกฟางเนาะจะใส่เคเบิลไทเนาะพี่น้องหัดเอาก็ให้มันอยู่เครื่องกลางกันเนาะพี่น้องระวังอันบ่เฮากันนี่เนาะเครื่องกลางให้การเฮาก็ฮีดเนาะบัดนี้อืมแน่นๆพี่น้องบ่ต้องย้านเอาแน่นๆเลยอืมดึงจนเชือกอันนี้ขาดพุ่นเลยแหละพี่น้องเอ้ยดึงจนเคเบิลไถขาดพุ่นเลยอืมอืมบ่หลุดบ่หมุนเลยเนาะบัดนี้แน่นจากนั้นก็จะมามาร์กไว้เนาะว่ามื้อนี้วันที่เท่าใดเนาะมื้อนี้วันที่สิบเจ็ด นี่มันบ่อยากออกมันถึกน้ำเนาะพี่น้อง สิบเจ็ด เบิ่ง เฟิดไม่ออก อืม สิบเจ็ด อืม ถือไว้เนาะพี่น้องวันที่สิบเจ็ดเฮาเฮ็ด อ่าสำเร็จแล้วเนาะพี่น้องวันนี้ตัวที่ว่าเฮาเฮ็ดนี่เนาะ ก็มีเท่านี้แล้วเนาะขั้นตอนมันก็ง่ายๆเนาะพี่น้อง ก็มีถ้ามันออกฮากแล้วก็มาตัดแล้วก็เอาไปใส่ถุงแล้วก็อนุบาลไว้แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาไปปลูกกับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้แล้วเนาะเบิดเท่านี้แหละ ฉะนั้นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปครั้งต่อไปของพวกเรา สำหรับคลิปนี้ขอจบบาย